ทุกคนต้องการความรุ่งเรืองของหน้าที่การงาน ความรุ่งเรืองของธุรกิจ การมีทรัพย์ สุดท้ายแล้วที่เขาก็อยากได้คือสุขภาพดี คนเราเนี่ยความรวยมาหลังจากเรื่องสุขภาพดี คุณมีอายุยืนยาวเท่าไหร่ คุณสามารถใช้เงินคุณได้มากเท่านั้น การจัดตี่ลี่ฮวงจุ้ยคือการจัดทำทุกสิ่งทุกอย่างให้คุณได้ทั้งสุขภาพ อำนาจบารมี สาม คือความรุ่งเรืองก็คือความรวยนั่นแหละครับ การจัดทั้งหมดนี้จัดทีเดียวทุกคนก็จะได้ทั้งสามอย่าง มันเป็นศาสตร์และตำราที่ทุกคนใช้อยู่ในปัจจุบันเลย แต่ทุกคนมองไม่เห็นเขา การจัดตัวนี้มันก็เหมือนกับเรือลำหนึ่งที่คุณพาคุณออกทะเลแล้ว ออกไปแล้วคุณจะได้อะไรกลับมา คุณอาจจะออกไปหาปลามาได้เยอะแยะมากมายเลย แล้วคุณก็เก็บปลาตัวนั้นของคุณได้ แต่ถ้าเรือลำนี้ไม่ดีหรือฮวงจุ้ยที่บ้านไม่ดี ต่อให้คุณออกเรือไปยังไงก็ตาม คุณได้ปลามาเยอะแยะมหาศาลขนาดไหน ก็เหมือนกับคุณไปทำงานได้เงินมาเยอะแยะมากมายขนาดไหน แต่คุณไม่สามารถเก็บทรัพย์ตัวนั้นได้เลย ความรุ่งเรืองก็จะไม่เกิดกับคุณทันที ศาสตร์ตี่ลี่ฮวงจุ้ยครับ เราสืบทอดกันมาตั้งแต่รุ่นของคุณพ่อ ซึ่งเป็นอาจารย์จิระ พอมารุ่นของผมเป็นอาจารย์ธนวัน ตัวผมเองก็อยู่ในสายการเป็นอาจารย์เนี้ยมาไม่ต่ำกว่า สิบห้า ปีแล้ว ตั้งแต่ตามอาจารย์จิระมา แต่ตั้งแต่ผมเป็นอาจารย์มา ผมก็ยังไม่มีรายไหนที่ผมแก้แล้วไม่ได้ มันมีหลายแขนงแตกยอดออกไปอีกเยอะแยะมากมาย มันมีความละเอียดอ่อนของตัวศาสตร์ของตำรา แต่ในทุกอย่างจะรวมอยู่ในบ้านหนึ่งหลัง ถ้าคุณแก้บ้านหนึ่งหลังให้คุณได้ถูกต้องตามตี่ลี่ฮวงจุ้ยได้ ประสบความสำเร็จทั้งบ้านครับ